สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตลอดเที่ยวทั่วไทยพาทุกท่านมาชมวัวลานอีกคอกหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ซึ่งอยู่ที่บ้านไร่สะท้อนนะครับอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี คอกนั้นก็คือคอกของ ชาคริต
ครับ
ในวงการวัวลานเขาจะรู้จักกันในนามของชาคริตไร่สะท้อนเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ ท่านนี้ก็คือชาคริตนะครับสวัสดีครับชาคริตครับอีกท่านหนึ่ง
ยันครับ
ยันสวัสดีครับ
ครับ
อีกท่านหนึ่ง
โชคครับ
สวัสดีครับ อีกท่านหนึ่งครับ
ตะครับ
สวัสดีครับครับก่อนอื่นทางช่องตลอดเที่ยวทั่วไทยก็ขอขอบคุณแล้วก็ยัน
ครับ
นะครับทุกท่านนะครับที่มานั่งพูดคุยกันในวันนี้นะครับโดยเฉพาะชาคริตที่อนุญาตให้ทางช่องมาถ่ายทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับวัวลานที่บ้านนะครับ นะครับก็ทาง ข้อของชาคริตไร่สะท้อนนะครับ ซึ่งอยู่ที่ไร่สะท้อนเนี่ยทราบว่า เป็นวัว คอกอีกคอกหนึ่งที่ มีวัว เขาเรียกว่าดาวรุ่งใช่ไหม
ครับ
อ่ามีมีประมาณกี่ตัวชาคริต
ยี่สิบกว่าครับ
ยี่สิบกว่าตัว ยี่สิบกว่าตัวนี่ ทั้งหมดเลยเป็นดาวรุ่งทั้งหมดเลย
ครับ
อายุวัวประมาณประมาณเท่าไหร่
อายุวัวก็
ประมาณ สี่
ห้าปีแหละ
ห้าปี
ครับวัวรุ่นรุ่น
รุ่นรุ่นห้าปี
วัวเล็กนะ
วัววัวรุ่นเล็กทั้งหมดเลยใช่ไหม วัวทั้งหมดที่ซื้อมาหรือว่ายังไง
ซื้อมาครับ
ไม่ไม่ใช่มีเหล่ามีอะไรใช่ไหม
ก็ซื้อมาทั้งหมดนะครับพี่
ซื้อมาทั้งหมดเลย
ครับ
อืม นะ ขอเดือนผมผมต้องคุยเรื่องประวัติการเล่นวัวลานของของยันว่า อ่ามีประวัติการเล่นวัวลานยังไง อยากให้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึง
เล่นยังไงผมเล่นวัวหลานตั้งแต่ผม เด็กๆอะครับพี่
เด็กๆเลย
ครับผมตามตามตามพี่ชายผม
ก็คือที่บ้านเล่นกันทั้งหมดเลยอย่างอย่างชาคริตที่บ้านเล่นไหม เล่นทั้งบ้านเลยใช่ไหม
ครับ
นั่นน่ะ
เด่นครับ
เล่นเหมือนกัน
นะ
เหมือนกัน
ครับ
มันเป็นมัน
อ๋อส่วนใหญ่คนเพชรก็จะทั้งหมดอะเนาะ
ครับมันสายเลือดสายเลือด
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่คนเพชรจะแทบจะทั้งหมด
เพชรบุรีครับ ใช่ครับ
เพราะว่าบางบางอย่างไปถ่ายทำเป็นบาง บางที่ทางประจวบทางอะไรบางที่ก็จะเล่นเฉพาะ เพิ่งมาเล่นอ่ะเพิ่งมาเพิ่งมาเล่นบางครั้งรุ่นพ่อก็ไม่ได้เล่นอะไรประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่คนเพชรก็จะจะเล่นกันทั้งหมดอะเนาะ
ครับ
นะครับ ตอนนั้นเล่นนี่ ได้โบราณมาจากไหนตอนสมัยที่เล่น
สมัยผม
พ่อทั้งทั้งรุ่นพ่อ
สมัยผมเล่นเออผมผมเป็นเด็กอ่ะพี่ผมก็เดินตามพี่ชายผม
แล้วก็ได้โบราณมาจากไหนสมัยก่อน
ก็ลูกเกิดมั่งสื่อแลกเปลี่ยนอะไรกันมั่ง
ลูกเกิด
ครับสมัยนั้นนะ
อืมครับครับ
ผมผมผมก็ สมัยนั้นจะเป็นลุงเก๋งไดสะทอนเขา เป็นนายผวง
อื
ครับตอนนี้ผมยังเด็กอยู่แต่ผมก็ไปร้านเลยแหละผมก็เดินตามตูดพี่ชาย
ม อืม อืม อืม
ครับ แล้วก็ผมมาเล่นครับเออเสียแจ็คเลยสะทอน
อืมอืม
ครับมันก็เปลี่ยนยุคเปลี่ยนอะไรกันไปเรื่อยพี่
อื
แล้วก็มาปัจจุบันนี้ก็เป็นชาคิดในสะทอน
ม ชาคริตเป็นเป็นนายพวง
ครับ ครับ ในยุคปัจจุบัน
อืม อืมอืม มาอยู่ด้วยกันนานยัง
ก็เนี่ยกับพี่พี่น้องๆครับอยู่กันด้วยกันทั้งหมด
อ๋อเป็นญาติกันใช่ไหม
ครับครับ
อ๋อ
ก็อยู่ด้วยกันในหมู่บ้าน
ชักอย่างชาคริตนี่เป็นนายพวงมานานยัง
สามสี่ปีครับ
สามก็ก็ไม่นานนะเนาะ
ครับ
เออแล้วแล้วก่อนนั้น
ก็น่าจะเป็นเสียแจ็คและสะทอน
ยึดเสียแจ็คเอาใจเสียแจ็คใช่ไหม
ครับครับ
อ๋อ
เสียแจ็คและสะทอน
อืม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  แล้วทาง มามาเล่นกี่ปีละ
สามสี่ปีนะครับ
อ๋อก็ก็ไล่ๆกันนะเนาะ อ๋อแล้วแล้วตัดตะ พอๆกันหมดเลยเป็นเป็นเป็นญาติกันทั้งหมดหรือเปล่าขอโทษนะ
เล่นว่าของประชาคิดนะครับ
ก็ลูกพี่ลูกน้องกันทั้งนั้น
ลูกพี่ลูกน้องเป็นญาติกันนะ
ครับผมครับ
อ๋อ อืมอืมอืม มีวัวเริ่มมาเล่นจริงจังมีวัวลานของตัวเองเยอะไหม ตอนแรกเลยเริ่มเล่นจริงจังเป็นเรื่องเป็นราวอะ
ของตัวเองใช่ไหมครับ
แม่ของตัวเองเลยอะของของยันเองเลยอะ
ของผมมีตอนนั้นผมมีเลยครับเออเสียแจ็คผมมีตัวเดียว
ตัวเดียว
ครับ
อืมแล้วได้ได้มายังไงตอนนั้น
ตอนนั้นผมก็ซื้อก็ซื้อเข้ามา
ซื้อมาเพราะนะแพงไหมสมัยก่อน
ครับ สมัยก่อนผมผมซื้อไว้เล็กๆมาแปดพันครับ
อ
ตอนนั้นืก็
ม
มาซ้อมมังอะไรมังมันก็เก่งนะพี่
อืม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 
ดีอ่ะ ก็ไม่เคยแพ้ใครนะตอนนั้นที่ว่า
อืมอืม
เสียแจ็คเขาเป็นนายพวงผมก็เล่นกับเขาเรื่อย
อืมอืม อืมแล้วตัวนั้นอยู่อยู่อยู่กัน
ก็ขายไปแหละครับพี่ ก็ขายไป
อ๋อ อยู่อยู่กี่ปี
ก็อยู่กับผมประมาณสามปี
อืมเป็นเป็นวัวฝาลองบา
บ้านรองบ้านรองครับ
ฝารองใช่ไหม ทำไมถึงได้ปล่อยไป
ก็ขายราคาผมก็ต้องขาย
อ๋อราคาดีหน่อย
ครับสมัยนั้น
อ๋อ
หาหมื่นบาทก็ต้องขาย
อืมเมื่อประมาณกี่ปีที่แล้ว
เมื่อประมาณ
ถึงสิบปีไหม
ฟ้าพี่
สิบกว่าปีที่อืม พอมีตัวนั้นแล้วก็แล้วมีตัวไหนอีกที่ว่า
ผม ผมก็ผมก็หยุดมาพักหนึ่ง
เลอ
ครับแล้วก็น้องๆก็ โตเล่นเล่นเล่นขึ้นมาแทนแทน
เขาเขาเออ
คือคือแต่แจ๊เขาก็ปล่อยมือก็ให้เด็กๆพวกนี้เด็กๆเลย
อ๋อก็มาทางชาคริตเลย
ครับ จะคิด
เอ้ยแล้วชาคริตเล่นแรกๆมีวัวเยอะไหม
มี
ประมาณกี่ตัว
หกเจ็ดตัวครับ
เลอ แล้วได้ได้มาจากไหน
สื่อ
ซื้อทั้งนั้นเลยปะ
ครับ
ไม่มีไม่มีลูกเกิดเลย
นี่นะครับ
อืม ไปซื้อวัวแถวไหนเมื่อก่อน
สื่อแถวบ้านบาง แถวสื่อที่เพื่อนบ้างครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นวัวในเพชรใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้ไปหาวัวทางทางเหนือทางใต้ไม่มีอะเนาะ
ครับ
รุ่นแรกๆวัวรุ่นแรก มีตัวตัวสร้างชื่อไหมที่เขารู้จักชาคริตไร่สะท้อนนะ มีไหมตัว
มีเรื่องประปาครับ
เหลืองปลาปลา เหลืองปลาปลานี่ วัวป่าไหน
บะหลองครับ
บ่าลอง เป็นไงผลงาน
ดีครับ
กี่กี่ไฟท์
สิบกว่าครับ
สิบกว่าไฟนี่เป็นเป็นไงบ้างสิบไฟนี่ชนะหรือว่า
ชนะมาครับ
ชนะหมดเลย
ตัว
แล้วยกมัน ไปยังปล่อยไป เพราะราคาดีหรือว่าหรือยังไงหรือมันติดโควิดหรือยังไง
ปั่นให้พี่เลยครับ
อ๋อปันไป โอ้ แล้วนอกจากนั้นยังมาปลาแล้วตัวไหนอีก
เจ้าของเก่าดางสามอำเภอครับ
ที่ว่ามี
ดางสามเผลอครับ
มีชื่อ ด่างอะไรนะ
ดางสามเผลอ
ด่างสามอำเภอ วัวที่ไหนวัวเพชรกันใช่ไหม
ครับตอนนี้ไปอยู่เชมอสครับ
อยู่กับเสียมอสอืมไปนานเนี่ย ปล่อยเป็น
ครับ สองสามปีครับ
ก่อนโควิดอะเนาะ
ครับ
อืมบาร์ไหนตัวเนี้ย
บาขางครับบาหลอง
บาร์รองอืม ผลงาน
ดีครับ
ดีเหมือนกันพอๆกับเหลือกับป่าเลยใช่ไหม
ครับ
อืม แล้วมีตัวไหนอีก ชุดชุดที่ว่าชุดเนี้ยห้าหกตัวเนี่ย สองตัวแล้วที่ว่าโอเคบาลองเนี่ยเก่งทั้ง
ที่เหลือเป็นวัวธรรมดาครับ
บัวธรรมดาบัวบาคานธรรมดาเนาะ
ครับ
อ๋อ แล้วมาเริ่มซื้อ ชุด จำนวนเยอะๆเนี่ย นานจัง
ก็เพิ่งซื้อ
ที่ว่า
ที่ร้านเพิ่งเล่นได้ครับ
อ๋อก็เมื่อไม่นานนี่เองนะ
ครับ
ก็เมื่อหลังโควิดเนาะ อืมแล้วแล้ว อย่างยันนี้ตอนตอนช่วงหลังโควิดมีได้ซื้อเพิ่มอะไรไหม
อืมช่วง ผมก็มาช่วงนั้นช่วงก็ผมผมก็ซื้อตัวเล็กๆรุ่นๆรุ่น
มีมี มีกี่ตัว
ช่วงนั้นผมมีอยู่สี่ห้าตัวครับ
เป็นไงบ้างผลงาน
ก็ผมชอบวัวก็ซื้อไปเรื่อยทีนี้พอเล่นพอเวลาเล่นได้ก็ต้องขายไปซื้อวัวที่เราเล่นได้
อื
ซื้อตัวดีๆไปเลยทีเดียว
ม ก็คือที่สามสี่ตัวนี้ก็พอใช้ได้ใช่ไหม
ครับ
อืมไม่ไม่ได้เด่นอะไรไม่ได้มากมาย
ก็
หรือหรือว่าพอพอมีชื่ออยู่
ก็พอมีชื่ออยู่ครับ
ขายไป ทางไหนส่วนใหญ่
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ขายครับ
ปัน
ก็ตอนนี้ยังอยู่ครับอยู่ยังอยู่
อ๋อยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ครับ
เหรอ
ไม่ได้ขาย
เหรอ
ผมที่ว่าขายนี่ผมขายชุดเล็กๆของผมอะขายแล้วก็เอาเงินไปซื้อ
ชุดชุดนี้มาอ๋อไอชุดที่บอกว่าชุดเล็กๆที่ว่าเมื่อกี้ใช่ไหม
ครับ ก็ขายไปโละไปครับ
ขายแล้วออกไป
ครับ
แล้วไอชุดเล็กๆน่ะมันมันมันดีไหมที่ต้องขายไป
มันซ่อมพอพอพอไม่ได้เราก็ต้องขาย
อ๋อพอพอไปได้ก็คือจะได้ชุดใหม่ที่มันฝีตีนดีๆหน่อยฝีเท้าดีๆหน่อยอ่ะ
ครับ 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 พอพอไปกับเขาได้
เออแล้วชุดนี้ได้ได้ได้มากี่ตัว ชุดล่าสุดเนี่ย
ก็ ล่าสุดก็สองตัวครับ
สองตัว
ครับ
อืมบ่าบ่าไหนบ้างนะ
บ้านหลองครับ
บ่าลอง ชื่ออะไรมั้ง
ดอกลาตีครับ
ดอกราตรี
ครับ
อืมเป็นไงผลงาน
ก็โอเคอยู่ครับพี่
กี่กี่ไฟล์แล้ว
เก่าไฟครับ
หมดเลย ชนะ
ก็กินกินเดิมพันอย่างเดียวครับพี่
ดอกลาตี
ครับ
เก้าไฟได้ชนะหมดเลยเหรอ
ครับชนะ
อู้ โหว่าล่าสุด ชนะสนามไหนที่สนามไหนล่าสุดอ่ะ
สนามบ้านกลุ่มครับ
ก็ไม่นานเลยนะหมามันคุณเนี่ย
ครับ
โอ้ มีคนสนใจไหม
ก็พอมีครับ
จะขายจะปล่อยไหมดอกลาตี
ไม่ไม่ค่าย
เอาไว้เล่นนะพูดง่ายๆ
เอาไว้เด็กกับน้องๆครับ
อืม เรามีตัวไหนอีก
ก็จุดผู้จัดการ
จุดผู้จัดการ
ครับ
เป็นเป็นวัวที่ไหนอู้ผู้จัดการ
เดิมผมก็เสียแจ๊บไปซื้อมาจากเออ ปลัดเออปลัดบันเทิงที่ของหยอครับ
อื
หนึ่งแสนบาท
ม ซื้อมาแสนบาท
ครับหนึ่งแสนบาท
เป็นไปเจอ
ไปเห็นทำรองคือวัววัวหน้าครับ
อืม
ครับนี่กับผมก็เลยโทรคุยกับลูกพี่ลูกพี่ก็ประสานงานกับกับดับเธอกับคุย
เจอเจอกี่ครั้ง
เจอคืนเดียวเจอเจอคืนนั้นเจอทีเดียว
เจอเขาเล่น ครั้งเดียว เจอครั้งเดียวก็ซื้อเลย
ก็คุยกับลูกพี่เขาเขาก็โอเคครับ
ตกลงซื้อเลย
เขาก็ประสานงานกับดับเธอก็คุยกับเจ้าของวัว
อืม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  ตอนนี้ก็ยังตอนนี้ก็ยังอยู่นะตอนนี้เนาะ
แต่เป็น ครับเป็นวัวบาขานะ
บาคาร
ครับบาขา
คานที่เท่าไหร่
ก็ถ้าตรงไหนก็ได้
ได้ก็ได้สามสี่ห้าหกได้หมดได้หมดอืม
ครับได้หมดได้หมดครับตัวต่อก็ได้ได้หมด
ได้หมดเลย
ครับ
อ๋อก็
นมในได้หมด
โอเคนะผมว่านะ
ครับ
อืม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 
ครับ
หลังสุดนี่นอกจากหกตัวไปแล้วเนี่ยที่พูดเมื่อกี้แล้วชุดชุดหลังๆนี่ กี่ตัว หลังจากคลิปเนี่ย
หลายตัวครับ
ประมาณกี่ตัว
รวมๆลูกพี่เขาซื้อมาให้เล่นครับ ประมาณยี่สิบกว่าครับ
ยี่สิบกว่าตัว ได้มาประมาณกี่กี่กี่เอาเอาเป็นเดือนถึงถึงถึงปียัง ยี่สิบกว่าตัวเนี่ยถึงปียังที่ได้มาเนี่ย
นี่พอปีครับ
พอปีแล้วใช่ไหม อ๋อก็ช่วงตั้งแต่โควิดที่ว่ารอบแรกที่ว่าจะปล่อยเล่นแล้วก็มาหยุดชะงักอีกใช่ไหมอ๋อรอบนั้นเลยใช่ไหมที่ซื้อมา
ครับ ครับ ครับ
อ๋อ พอจะ บอกได้ไหมตัวไหนที่ยี่สิบตัวเนี่ยมัน มีผลงาน ที่ว่าเด่นๆหน่อย ที่อยู่เอาตัวที่อยู่ถึงถึงปัจจุบันเนี่ยเอางี้ดีกว่า ยี่สิบตัวถึงปัจจุบันตอนเนี้ยมีกี่ตัวที่ว่าเด่นๆหน่อย
นี่ก็อ่างเปาครับพี่
อังเปา อังเปานี่วัวที่ไหนครับครับ
วัวเซมอดเก่าครับ
เสียมอสเสียมอส
ตอนที่แฟน
สอสี่แสน
ครับเอสามประโยชน์
ที่สามกุทายสามกุทาย ได้ได้มานานแล้วตอนนี้
นานแล้วครับ
ก็ตั้งแต่ตอนโน้นที่บอกเมื่อกี้เนาะ ไปเจอยังไงตัวนี้ไปเจอไงถึงไป
เห็นทำหลองครับ
เจอเจอกี่ครั้ง
หลายครั้งอยู่ครับ
เลยเออที่ตัดสินใจซื้อนี่เพราะว่าชอบ
ครับ
ราคาแพงครับ บางเปาเนี่ย
เขาเอาแสนห้าครับ
แต่หน้า ต่อไม่ได้ต่อรองเลยเลย
เปล่าครับ
แต่หน้าก็ มาเลย
ครับ
อืมแล้วแล้วเรามาอยู่ที่นี่เป็นไง กี่กี่ไฟละ
อืม มันเก่งบาหารนะครับ
เก่งวาคารก็สามสี่ห้าได้หมดเหมือนกัน
ครับ
โอ้ส่วนส่วนใหญ่จะผูกคานไหนบ่าไหนส่วนใหญ่
บาหลองมั่งบาตีมั่งครับ
อืมอืมอืม มีคนสนใจจะซื้อไหม
ก็พอมีครับ
พอมีนะ อืมเขาเคยเขาเคยให้ราคาเท่าไหร่
ตามแฟนตามแฟนครับ
ลุงยัน
สามแสนห้า
สามแสนห้า ยังไม่ปล่อยปล่อยปล่อยไม่คิดว่าจะปล่อยไหม ไม่ปล่อยเหมือนกันเก็บไปเล่นเนาะอ่ะนอกจากอังเปาแล้วตัวไหนอีก
ครับ
มีตัวไหนอีกที่ว่าเป็นของชาคริตเนี่ยพอจะรู้เนาะที่ว่าอยู่ด้วยกันน่าจะรู้อยู่แล้วมีตัวไหนบ้าง
มันก็มีมีเม็ดเงินนะพี่
เม็ดเงิน
ครับ
เม็ดเงินนี่เป็นเป็นวัวที่ไหน
เป็นว่าเออ
ไปต่อ
ไม่ต้อง
ก็ได้มาตั้งแต่ตอนโน้นเหมือนกันเลยชุดที่ที่พูดนี่คือรุ่นเดียวกันหมดเลย
ครับ
อืม
เป็นวัวดาวรุ่ง
บ่าวดุ้งเนี่ยบ่าไหนตัวเนี้ย
ปลาขานนะพี่
บ่าคานเหมือนกันโอ้สามสี่ห้า
ก็ดีอ่ะ
ลองก็ได้เลาะได้แต่ลองไปเลยเพื่อง่าย
ได้หมดครับ
โอ้ผลงานล่าสุดนี่ป่าไหน
บาบาบาหก
บ่าหก
บาหก
อืมบ่าหกฝา
นอกก็พุกได้แต่ว่าไม่ได้ผูก
ไม่ได้ผูก
อยู่ในคลองเดินกับพุกนอกกันนะเขาซ่อมซ่อมเนี่ย
อืมอืม อืมตัวนี้ซื้อมาแพงไหม
เออได้ควงเขาซื้อมาหนึ่งแสนนะครับ
เนอะ ก็แพงกันเนาะ ราคาขนาดนี้
ถ้าถ้าซื้อถ้าว่าฟรีติ้นน่ะไม่แพงครับ
ไม่แพงใช่ไหม
ซื้อตามฟรีติ้นไม่แพง
อ๋อไม่แพงใช่ไหมขนาดนี้
ครับ
อ๋อ แล้วตอนซื้อนี่เขาเป็นบาทไหน
ก็วัวขานนั่นนะครับพี่
วัวคานเหมือนกัน
ครับ มันวิ่งดี
เหรอผมคิดว่าเป็นบาทนอก อืม
เขาเขาซ่อมอะซ่อมซ่อมพวกนอกได้แต่ว่ามาอยู่กับชาคิดยังไม่ได้พวกนอก
อ
มันใส่ไหนไหนมันใส่ขานตรงไหนก็ได้
ื ม อืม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 
มันเป็นวัวกงขานดี
อืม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  อ่ะตัวต่อไปตัวไหนอีก
ตัวไหนอีกก็ล่าสุดก็คือแจงเกอร์ก็โบแดงครับ
บัวแดงบัวแดงนี่วัวที่ไหนบัวแดง
ครับ วัวของน้องชายโชคครับ
โชคเนี่ย
ครับ
เหลือได้มานานยังโชค
นานแล้วครับ
กี่กี่ปีพอๆกับรุ่นเดียวกันไหม
สองปีแล้วครับ
สองปี อ๋อบาบาไหนตัวเนี้ย
บ้านนอกครับ
บานอกเออเป็นไงเป็นไงผลงาน
ดีครับ
อืมกี่กี่ไฟต์ละ
สามไฟครับ
สามไฟต์ชนะหมดเลย อืมล่าสุดสนามไหนล่าสุดนะ
บ้านกลุ่มครับ
บ้านกลุ่มเหมือนกันอ๋อไป อ๋อทั้งรองทั้งทั้งนอกเลยเดี๋ยวโอ้ โอ้ฟันกำไร
สองบ้ากินเต็มนะ
<laughs> โอ้ อืมอืมโอ้สุดยอดเลยเนาะโอ้โหทีมนี้
น้องชายเขาเลี้ยงวัว
อื
เก่งเขาขยันซ้อมวัวมันก็เลยมีมีกำลัง
ม อืม เออแล้วแล้วโชคมีมีวัวกี่ตัวตอนนี้
เรือรุ่นเดียวแล้วครับ
เหลือตัวเดียวตัวนั้นนะนะ
ครับ
อืมแล้วเราทางตาล่ะ
ครับ
เป็นเป็นไงบ้างวัว วัวในของเราเองมีกี่ตัวที่อยู่ในทีมมันพวก
อยู่ทีมมีตัวเดียวครับ
อืมบาเป็นบาไหน
บาขานครับ
บาคาน ได้มานานยังของตา
เพิ่งซื้อมาได้สองเดือนนะครับ
อ๋อเพิ่งได้มา
ครับ
อืม เป็นไงบ้าง เอาปลูกคานไหนตัวเนี้ยบาไหนปลูกบาไหน
บาสามแล้วก็ใส่ขาน
อ๋อ ก็ไปได้เขาได้กันเนาะ
ครับ
อืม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  รวมทั้งหมดทั้ง มีประมาณกี่ตัวทีมของชาคริต ชาคริตเป็นนายพวงเนี่ย
ยี่สิบ ยี่สิบตัว
มีสิบว่า
ยี่สิบกว่าตัวเนาะ
ครับตัวเล็กตัวน้อยก็ได้
อืมอืมอืมเล็กตัวน้อยเนาะ
ครับ
อืมแต่ตัวเด่นๆก็จะที่พูดมาเมื่อกี้เนาะ
ว่าครับ ครับ
อืมรุ่นใหญ่ไม่มีเลยรุ่นที่ว่าใหญ่กว่านี้ไม่มีเนาะ
มีก็ชุดนี้นะครับชุดเล็ก
อืมชุดนี้ชุดเดียวเนาะ
ครับดาวลงชุดนี้ชาคิดนะครับ
อืมอืมอืมชาคริตนะเนาะ อืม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  คิดจะซื้อเพิ่มไหม มองว่าลู่ทาง
ก็สืบเพิ่ม
หรือว่าเบรกไว้ก่อนเรื่องชาคริต
ก็เห็นลูกผีเขาว่าจะสื่อว่านอกนะผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะจะสื่ออะไร
อืมลูกพี่อืม
เสียแจ็ค
อ๋อเสียแจ็คใช่ไหม
ครับเสียแจ็คแล้วก็บางตุ่มชุมพร
อ๋อที่ว่าเป็นผู้
ผู้สนับสนุน
ผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังอะเนาะ
แล้วก็นายกเก่ง
แล้วก็นายกอีกท่านหนึ่งคือที่อยู่ด้านหลังคือ
ครับ ครับนายกเก่งครับ
นายกเก่งเป็นนายกของอ่าไร่สะท้อนเนาะซึ่งท่านก็อยู่เบื้องหลังในการสนับสนุนอ่าทีมของชาคริตนะตรงนี้อืมอืมอืม
ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็น ทีมงานอีกทีมหนึ่งที่เป็น น่าจะเป็นวัวผมว่าเป็นวัวรุ่นรุ่น รุ่นเล็กเลยที่ว่าแข็งนะแข็งผมน่าจะแข็งว่าผมไป
ครับเล็ก
จะถ่ายถ่ายคลิปไปหลายเจ้าก็ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นใหญ่กว่านี้
ครับ
ตัวใหญ่กว่านี้เยอะแล้วก็เขาก็ มันก็อาจจะมันไม่ได้เวลาเอาไปเล่นมันก็มันมันมันอยู่คนละที่อยู่แล้วเนาะมันจะคนคนละชั้นกันอ่ะ
ครับ
มันเล่นด้วยกันไม่ได้แต่ชุดนี้ที่ผมเห็นเนี่ยก็จะมีชุดเนี้ยตั้งแต่ไปถ่ายมาก็จะมีชุดเนี้ยที่ว่าชุดเล็กที่ว่าแข็งอ่ะแข็งที่เจอเจอเก่งๆอ่ะก็ถือว่าเป็นชุดดาวรุ่งอย่างที่พ่อเขาเนาะ
ครับดาว
นะตรงนี้ ไม่มีแม่เหล่าเนาะแม่เหล่าโบราณเนี่ยที่ แม่เหล่าที่ว่ามีแม่เหล่าโบราณที่เอาซื้อมาเลี้ยงมีไหม
มีแม่เจ้าอยู่
ก็ เนี่ยเมจันเจ้า
เฮ้อ
มีไหม
เนี่ยเมจันเจ้า
เลอ
ที่คุยซื้อไปกันนี้แหละไอ้จันเจ้าเนี่ยเจ้าของ
เนี่ย
ครับ
เขา
แม่จันเจ้าเหรอ
ครับ
โอ้
นี่เป็นคนนี้แหละ
ดี ที่บ้านมีกี่ตัวตะ
มีสี่สิบห้าสิบตัว
โอ้เยอะเนาะ
แม่วัว
เออ แล้ว ผลผลิตเป็นไงบ้างตะ
ก็
เยอะไหมออกจากคอกมาเยอะ
ก็พอพอใช้งานได้ครับ
อืม
ล่าสุดนี่น้องมันก็ลูกมันค้าเพชรเป็นแฟนครับ
ลูกของแม่จันเจ้าแม่ของจันเจ้าเนี่ยเป็นน้องของจันเจ้าเฮ้ยง่าย
นี่ นี่ ลูกหลานเขานั่นแหละ
ลูกหลานเขาอ๋อ
แม่แม่เขาเลี้ยงวัวแม่
อื เราเอาจากคอกเรามาเล่นมีกี่ตัวที่เอามาเล่นในทีมของชาคริตเนี่ยของลูก ทีมงานเดียวกันเนี่ย
เมื่อก่อนมีจันเจ้าตัวเดียวครับ
เออ
นอกนั้นก็ซื้อบางครับ
อ๋อก็คือเขายังไม่เด่นเท่าไหร่เนาะ
ครับ
อืมอืมอืม อืม แล้วที่ออกมาซ้อมตอนนี้มีไหมที่อยู่ในคอกตอนนี้ที่เอาดึงออกมาซ้อมบ้างอะไรบ้างเนี่ย
ไม่เหลือแค่หัวหน่อยๆครับ
เออ
เพิ่งทำท่าหัดครับ
อ๋อทำท่าครับอืม ชุดแม่เหลาชุดนั้นน่ะได้มานาน
พี่ชายซื้อมาก็หกเจ็ดปีแล้วครับ
หกเจ็ดปีก็ถ้า ก็ถ้าถ้าซื้อมาก็ถ้าซื้อมาตอนนั้นเป็นวัวเล็กหรือวัวใหญ่แม่พูดถึงแม่พันธุ์นะนะที่มาเป็นแม่พันธุ์
เป็นแม่แล้วครับ
เป็นแม่แล้ว
ครับ
หกเจ็ดปีนี่ถ้าถ้าถ้าออกมาเป็นลูกก็
เพราะว่า
ก็น่าจะได้ ประมาณชุดสองชุดสามชุดประมาณสามชุดเนาะสามชุด สามชุดนี่ก็มีจันเจ้าละที่เด่นออกมาเนาะตัวเดียวเนาะ อืมแล้วมีตัวไหนอีกไหมนอกจากจันเจ้า
ไอ้ตัวหนังสือมาครับไอ้นี้มาที่ว่าอยู่บ้านแรมอะครับ นี้มาอยู่กับหมิวอะ
เออ อืมแม่เขาอยู่นี่ใช่ไหม
ป้าครับสื่อมาครับ
อ๋อไม่ไม่พูดถึงแม่เราอะพูดถึงแม่เรา
ไม่เล่าก็มีแค่
ก็มีจันเจ้าตัวเดียวที่ว่าเด่นๆนะตรงนั้นก็ยังยัง
ครับ แค่พอฝึกครับ
ยัง พอฝึกไปได้นะ
ครับ
อืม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  ทางคิดจะมีแม่เราอะไรไหมทางจะคิดไม่คิด
ครับ
มันทำไมอะ
มีติดเลี้ยงไหมครับ
ไม่มีที่เลี้ยง ยากที่เลี้ยงเนาะแถวบ้านเราเนาะเออส่วนใหญ่จะยากที่เลี้ยงแต่ตอนนี้ถ้าเลี้ยงก็ขึ้นเขาอย่างเดียวเนาะ
เป็นทุ่งนาหลังบ้าน
อืม
เป็นทุ่ง
มันก็ติดข้าวเขาอีกเนาะ
ครับ
อืมเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ที่ไปถ่ายมาก็ หลายท่านก็วัวก็ขึ้นเขาอย่างเดียวอะอยู่ตามชายเขา อืม แล้วเราโชคไม่มีอะไม่มีแม่เราไม่มีอะไร
ไม่มีครับ
อืม อืม ชุดนี้ก็ถือว่าเป็นชุด วัวชุดเล็กที่ น่าติดตามผลงานนะครับผลงาน ก็ตามที่เล่าให้ท่านผู้ชมฟังตามที่ได้สัมภาษณ์ทุกท่านก็ถือว่าเป็นวัวอีกชุดหนึ่งที่ว่า แข็งพอสมควรชุดเล็กอ่ะแข็งพอสมควรนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ทาง ทางยันนะแล้วก็ทางชาคริตพาไปชมวัวลานอยู่ตรงนี้ประมาณกี่ตัวตรงนี้ที่ปลูกอยู่ตรงนี้ ประมาณ
สิบได้มั้ง
ถึงสิบกว่าตัวไหม
ครับ
ประมาณยี่สิบ
สิบตัว
ประมาณสิบกว่าตัวเนาะ
ครับ
ครับครับเดี๋ยวท่านผู้ชมไปชมเลยนะครับ